มาตอนนี้ให้เฉพาะคนที่มาซื้อกระบะแคปรีโวดีแม็กนะกระบะ4ประตูไม่ได้นะมันเป็นรถรอย3ส่วน4ประตูกับรถเก๋งมันเป็นรอย1พวกนั้นผมไม่มีให้แต่นี่ให้สำหรับรถที่จดทะเบียนรอย3คือพวกกระบะตอนเดียวกับกระบะแคปเท่านั้นมาซื้อรีโวดีแม็กกับผมมาเลือกเอาก่อนเลยหมดแล้วหมดเลยนะแจกให้ฟรีหมดเลยนี่ มาเลือกเอานะกระบะไอเขาเรียกว่าอะไรนะทะเบียนประมูลป้ายประมูลป้ายสวยอย่างเช่น3232อุดรแต่หมวดพอพึ่งพอพานนะ7070 2121สวยทุกตัวเลย4411 1100 4000 6060 6600แต่อันนี้สวยอ่ะ อันนี้ไม่ให้ดีกว่า 7,000นี้ผมเก็บไว้ใส่รถบ้านดีกว่ารถของผมเอง อันนี้ขอนะนอกนั้นให้หมดอันนี้ผมขอเก็บไว้ใช้ได้ไหมเนี้ยอันนี้ให้หมดเลยใครมาซื้อกระบะแคปหรือตอนเดียว4ประตูมันใส่ไม่ได้นะมันผิดรอย4ประตูรถเก๋งผิดรอยรถแวนเหมือนกันผิดรอยอันนี้ต้องเป็นรถกระบะบรรทุกเท่านั้นคือรอย3จะได้ป้ายพวกนี้ไปหมดแล้วหมดเลยใครรีบมาซื้อได้ที่เต็นท์มังกรนะมาขอไปนะมีเหลือไม่กี่คันแล้วให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายซื้อรถแถมให้ฟรีเลยอ่ะโอเคสวัสดีครับ